ท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 24 พฤษภา 2563 เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกแห้งขนาดเลย ปานเทน้ำพุ้นละ เหมือนเทน้ำเทท่าพุ้นละ ฝนแห้ง มื้ออื่นก็เป็นตลาดนัดโคกระบือค่ะ วันจันทร์ค่ะ มันจะมีที่กุสุมาลย์ กุสุมาลย์บ่รู้ว่ายังเปิดหรือยัง แล้วก็ดอนทอยค่ะ วันจันทร์ มีดอนทอยกับกุสุมาลย์ แต่วันอังคารนี่ จะมีนาล้อม กับกุสุมาลย์อีก วันพุธ วันตลาดดงมะไฟ กับกุดเรือคำค่ะ วันพฤหัสหลักเจ็ด ได้ยินว่าจะเปิดแล้วหลักเจ็ดก็ดีว่าซั่น หลักเจ็ด วันศุกร์ ท่าแร่ ก็ดอนเตย ดอนเตยนี่ก็ เพราะว่าข้ามมันจังหวัดไปเนาะ จังหวัดนครพนม ดอนเตย อันนี้ก็สงสัยยังบ่เปิด เปิดแต่ท่าแร่ ท่าแร่วันศุกร์ วันเสาร์ก็ท่าแร่ ท่าแร่วัวกับต่อเจริญค่ะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่ ดงมะไฟพุ้นละ ดงมะไฟ ถ้าตลาดเซกาเปิดกะ บ้านเหล่าหนองยาง วันอาทิตย์ ตลาด แต่ถ้าอยู่ในเขตสกลกะ ได้ยินข่าวว่าเปิดแน่แล้วค่ะ ที่สกล แต่พรุ่งนี้นะที่ดอนทอย ดอนทอย ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายทางไกลค่ะ ถ่ายแต่เฉพาะบ้านแล้วก็อันควายตามท้องนา ท้องทุ่งนา ทางไกลนะบ่ได้ไป บางที่เพิ่นก็แบบว่าเคร่งครัดนะ บ่ให้ถ่าย แล้วก็บ่ให้อันศูนย์รวมคนหลายคนนี่แหละ บางคนก็อันบ่ใส่หน้ากาก ทีนี้เพิ่นก็บ่อยากให้อันถ่ายปานใด ที่อื่นก็เลยบ่ได้ไปค่ะ จะถ่ายเฉพาะแต่ดอนทอยเท่านั้นนะคะ ทางอื่นทางไกลก็บ่ได้ไปค่ะ ท้องฟ้ามืดนะมื้อนี้ มืดอึมตึมอยู่ แต่เมื่อคืนน่ะฝนตกแฮงขนาด ฟ้ารั่วเลยแหละซั่น ฟ้ารั่ว แต่ตอนนี้ก็พอดี ท้องฟ้ามืดๆ มืดมัว แต่ก็มีอากาศร้อนแหน่จักหน่อย ลมก็เย็นแหน่จักหน่อย ลมพัดจักหน่อย พอดีปลายไผ่อันตีงนี่ล่ะ ลี่ๆ ลี่ๆ นี่ล่ะ ลมก็ดี พอดีปลายไฟ ปลายไผ่ ปลายไผ่บ่ติง ติงนิดนึงปลายไผ่ พอดีตลาดดอนทอย เจอกันนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ วันจันทร์ค่ะ พบพ้อกัน บอกกล่าวเล่า เล่าสิบ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า